ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผมสอนศิลป์เรียกว่าจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าพิธีกรร่วมของโจกลับมาแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่พ
ทัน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 
ล
สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
วันนี้นะครับก็จะมอบหน้าที่ให้กับพี่พลนะครับมาสอนวาดรูปวันนี้พี่พลจะสอนวาดอะไรครับ
อย่างนั้นต้องใบครับ ใบที่ปากเลยครับมีปากด้วย
อะไร หายากเกินไปแล้วพี่ไม่รู้นึกไม่ออกอะเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวาดแล้วก็จะเฉลยเองแล้วกันอ่านะครับผม
ใช่แล้ว แล้ววันนี้พี่โจจะสอนประดิษฐ์อะไรเหรอครับ
อ่าแน่นอนชิ้นงานวันนี้นะครับบอกใบ้ให้เหมือนกันนะครับว่าเป็นของที่มีอยู่ทุกบ้านและถ้าบ้านไหนไม่มีบ้านนั้นจะสกปรกงั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่าวันนี้พี่โจจะสอนประดิษฐ์ชิ้นงานอะไรในสอนศิลป์วันนี้ครับ
เลยเลยครับ
สอนศิลป์วาดว้าวว้าว
เอ๊เดากันถูกไหมครับน้องๆเดี๋ยวพี่พลจะใบ้เพิ่มอีกนิดนึงสัตว์ตัวนี้ อาศัยอยู่ที่ทะเลครับ แล้วก็เป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเก่งแต่ไม่มีครีบนะครับอุ้ยมีแต่หนวดนะคืออะไรเอ่ย ใช่แล้วครับหมึกยักษ์นั่นเองมาเดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันเลยครับเริ่มจากส่วนหัวของหมึกยักษ์ก่อนครับ หัวของหมึกยักษ์เนี่ยจะกลมเพราะฉะนั้นเริ่มจากเส้นโค้งครับ ต่อมาหมึกยักษ์มีหนวดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น้องๆรู้ใช่ไหมครับแปดเส้นนั่นเองเริ่มที่หนวดเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง สาม สี่ ห้า หก เติมเส้นที่เจ็ดตรงนี้ครับ แล้วก็เส้นที่แปดอีกข้างหนึ่ง เรามาตกแต่งเพิ่มเติมหน้าตาให้หมึกกันดีกว่า วาดตาครับวงรีหนึ่งวงสองวง แล้วก็เติมตาด้านใน ปากหมึกก็จะกลมๆครับวาดเป็นวงรีแล้วก็ด้านใน เพิ่มความน่ารักครับเติมแก้มเข้าไป พี่พลจะเติมรายละเอียดของหนวดหมึกหน่อยนะครับเพิ่มเป็นเส้นโค้งเล็กๆตรงหนวดหมึกอย่างนี้ครับนี่เป็นเหมือนกับปุ่มดูดของหมึกครับ เสร็จแล้วครับหมึกยักษ์เป็นไงล่ะไม่ยากเลยใช่ไหมถ้าน้องๆอยากให้พี่พลสอนวาดอะไรบอกได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเรียนทำศิลปะกับพี่โจกันเลยดีกว่าไปเลยครับ
ไอเดียสอนศิลป์
มาเริ่มกันเลยนะครับจากกล่องอันนี้เราอาจจะต้องใช้กล่องของพี่โจใช้ใหญ่นิดนึงนะก็วัดระยะลงมาด้านละประมาณสิบสองเซน ลากเส้น ทุกด้านเลยนะครับ มันทั้งหมดยี่สิบสองเซนก็เป็นสิบเอ็ดเซนคือจุดกึ่งกลาง เดี๋ยวเราจะไปตัดออกนะครับส่วนที่ตัดออกไปตรงนี้เนี่ย เราจะเก็บไว้ก่อนก่อนที่จะไปตัดเราก็มาระบายสีกันซะหน่อยสีเหลืองเลยนะครับ อ่ะเราระบายสีด้านนี้ แล้วก็ระบายต่อมาทุกๆด้านเลยนะครับผมเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่บอกตัดออกตามเส้นนี้พี่ตรงมีอันที่ตัดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ระบายสีรอบด้านแล้วนะครับแห้งแล้วมาดูว่าเป็นยังไงกันครับ เสร็จเรียบร้อย กล่องกระดาษที่เราตัดไปส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ยตัดมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ววัดขนาดให้ได้พอดีกันความยาวเท่ากันกับตรงนี้นะครับ ประกบกันได้แบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาไประบายสีนะครับพี่จุ๋มมีอันที่ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาร์กจุด เดี๋ยวเราจะเจาะ รูสองด้านตรงนี้นะครับเอาไว้เสียบแกน เพื่อที่ จะติดกับหลังคานี้นะครับผมแล้วก็จะได้พลิกเปิดได้อย่างนี้อ่า อันนี้ยังไม่เจาะเรามาทำลวดลายของบ้านของเรากันก่อน เราใช้วิธีการปั๊มแล้วก็แปะลงไปอย่างนี้แล้วก็เว้นร่อง คล้ายๆกับการทำลวดลายของผนังก่ออิฐ ทำให้มันมีลายทั้งหมดรอบๆไปเลยอ่าเสร็จแล้วก็อย่าลืม ตรงนี้จุดสีดำตรงนี้นะครับไปเจาะรู เดี๋ยวมาดูกันว่าอันที่สีรอบทั้งอันแล้วจะออกมาเป็น หน้าตาเป็นยังไงนะครับในระหว่างที่เรารอให้สีแห้งเนี่ยเรามาทำ แผ่นหลังคากันหน่อยลวดลายของหลังคานะครับผมใส่เป็นตัว ยู อีกแถวหนึ่ง ซ้อนลงมา หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นจนเต็มแผ่นตรงนี้นะครับผมแล้วก็อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกัน พี่โจทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นหลังคาลักษณะนี้ครับ แห้งเสร็จเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างดูสิ ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็เจาะรูไว้แล้วด้วยนะครับนำเอาก้านลูกโป่งพลาสติกครับไม่เอาพอดีนะเอาให้เลยออกมาหน่อยนึงแล้วเราก็ลองมาเสียบไปเลยนะครับ แล้วก็ทากาวครับทากาวลงไปบนตรงสันตรงนี้นะครับ วางหลังคาลงมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบ้านถังขยะที่เรียกว่าแทนที่จะมีถังขยะที่ดูแบบชัดเจนว่าเป็นถังขยะแต่นี่เป็นเหมือนกับเป็นของเล่น หรือเป็นของตกแต่งบ้านอีกชิ้นหนึ่งไปเลยนะครับผมนี่ง่ายมากๆเลยนะครับถ้ามีกล่องกระดาษเหลือใช้อยู่นะครับผมใช้ฝีมือการตกแต่งนิดหน่อยก็ได้ บ้านถังขยะน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วครับ อ่ะนี่ครับเศษกระดาษไม่ได้ใช้แล้วนะครับทิ้งลองลองทิ้งดู ไม่เชื่อ สอนศิลป์ Inbox เอาละครับมาถึงช่วงนี้สอนศิลป์ Inbox นะครับ
แล้ววันนี้อยากให้คุณแม่ส่งคลิปไปให้ พี่โจใช่ไหมคะ ทำจากกระดาษ reuse นะคะ
โอ้ยเมื่อกี้หน้ายิ้มอยู่วันนี้หน้าร้องไห้
มีอะไรจะบอกพี่โจไหมคะ ไม่
ชอบมาก
หนูชอบดูรายการพี่ไหมคะ ชอบดูรายการพี่ดูทุกวันเลย
คุณแม่ถามว่าอะไรนะมีอะไรจะบอกพี่โจไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
<laughs> ถ้าแปะกรอบข้างนอกอยู่บนกระดาษลังให้เป็นกระดาษแข็งหน่อยแล้วคราวนี้กระดาษข้างในที่เป็นกระดาษเหลือใช้เราจะเปลี่ยนกี่ครั้งก็ได้เลยอ่าอาจจะไปอันนี้มีหน้าหน้าง่วงใช่ไหมหน้ามีหน้าอันแรกหน้าง่วงแล้วก็เป็นหน้าร้องไห้ก็รอติดตาม
ครับผม น่าง่วงน่าง่วงครับ
หน้าอื่นๆของน้องเบลล่าต่อไปนะครับส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ
อีเมลก็ได้ครับสอนศิลป์ at thai p b s dot or dot th ครับ
วันนี้หมดเวลาลงเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์วันนี้พี่โจกับพี่พลลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน